สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจตนครราชนะครับ วันนี้มีพัสดุมาส่งที่บ้านผม1กล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นอะไร น่าจะเป็นพระนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันรุ่นอะไร แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ ผมขอแกะกล่องกัน สักครู่สักครู่ มา แพ็คมาอย่างดีนะครับ พญาไก่แก้วนะครับพญาไก่แก้ว2 5ลุ้นนะครับ5ลุ้น พญาไก่แก้ว2นะครับ5ลุ้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะมี เนื้ออะไรกันบ้างนะครับนี่ครับซองเป็นอย่างนี้ พญาไก่แก้ว2นะครับ เอาซองไหนก่อนดี โหมีตำหนิอยู่ซองนึงนะครับ มีรอยเหมือนรอยเปิดอยู่ซองนึงนะครับ ไม่เป็นไร ยังพอได้อยู่ ไปแกะเลยแล้วกันซองนี้แหละซองแรกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง5ลุ้นเราจะได้อะไรบ้าง สักครู่นะครับ ไป โอ้กล่องดำสวยอยู่นะเนี่ย กล่องสวยนะครับกล่องสวยรุ่นนี้กล่องสวยจริง ไป โอ้โห องค์แรกได้ลงยาเต็มๆลั่นๆเลยนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาพื้นเขียว ขอบแดงบนน้ำเงินนะครับสวยๆเลย เลขโค้ด เดี๋ยวผมดูชัดๆแป๊บหนึ่ง กล้องส่องเดียว1904นะครับเลขโค้ด1904โอ้ ไก่สวยจริงนะครับข้างหลัง กล้องโฟกัสไหมครับ ไก่สวยมาก โอ้ รุ่นนี้สวยจริงนะครับ หน้าหลวงพ่อคมชัดเลยอะ ไก่ก็สวยนะครับ คมชัดลึกเลย รุ่นแรกมางามๆเลยนะครับ โอ้โหรุ่นแรกเนื้อทองทิพย์มาสวยๆเลย ไปดู ซองต่อไปกันดีกว่า ฉีกเลยแล้วกัน ชึบ กล่องที่สอง กล่องที่สองจะได้อะไร โอ้กล่องแน่นมาก ปึ๊บ โอ้โห น่าจะเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้ เนื้อทองแดงหน้ากากเงินหรือเปล่า หรือว่าหน้ากากอัปปาก้าผมก็ไม่มั่นใจนะครับขอบแดงบนแดงนะครับ โอ้ถ้าเนื้อทองแดงหน้ากากเงินนี่สุดมากเลยครับ <laughs> โอ้โหสวยไม่ใช่เล่นนะครับงานหน้ากาก โหถูกใจครับถูกใจ เลขโค้ด3หลัก ผมขอหยิบกล่องแป๊บนึง873นะครับโอ้ย ถ้า876นะถ้า876นะลั่นเลยนะเรียงเลยนะ873ครับ จะบอกว่า เนื้อทองแดงก็สวยนะครับ นี่ขนาดเนื้อล่างๆนะเนี่ยเนื้อทองแดงนะเนี่ย ทองแดงหรือนวะ <laughs> ทองแดงหรือนวะ เห็นมีกับดำตรงนี้ด้วย น่าจะทองแดงแหละครับถ้าบอกเนื้อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าบอกเนื้อผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมว่าน่า จะทองแดงนะองค์นี้ แต่เห็นผิว มีดำๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เห็นเป็นเหมือนหน้ากากเงินด้วยนะครับเนี่ย โอ้สวยจริง เลขเกือบเรียง ไปลุ้นต่อไปเลย ลุ้นที่3ได้อะไรกันไปดูครับ ลุ้นที่3ฟึบ ดูข้างหลังกันดีอ่ะ ฟึบฟึบ มีทองแดงนะครับ องค์เมื่อกี้น่าจะทองแดงนะครับถ้าไม่ผิดพลาดน่าจะทองแดงนะครับ เลขโค้ด โอ้โห1884นึกว่าจะมา1888แล้วนะมาทรงนี้1884นะครับ ไปลุ้นข้างหน้ากัน ฟึบ ฟึบ ขอบแดง ผมว่าเหมือนกันแน่เลยเหมือนองค์ที่แล้วนี่ไงชัดเจน เหมือนองค์ที่แล้วเป๊ะเลย น่าจะทองแดงหน้ากากอัลปาก้าแหละครับ ถ้า ทรงนี้ ไม่งั้นก็ทองขาวนะครับ ไม่งั้นเงิน <laughs> บอกเนื้อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าบอกเนื้อผิดไปผมขออภัยด้วยนะครับ เปิดมา3องค์แล้วได้เนื้อซ้ำด้วยนะ องค์ที่4ขอลอง คัตเตอร์ตัดมั่งดีกว่า เผื่อดวงจะมาแตกเนื้อเงิน ฟืบ เผื่อเนื้อเงินจะมาแตกกับเราบ้าง ไป แกะเลย ไม่รอช้า ฟึบ ฟึบ แป๊บนึงนะครับ ฟึบ สองสีหรือเปล่า ฟึบ ลายเสือ ลายเสือก็มานะครับ ลายเสือดำขาวครับ ไปดูเลขโค้ดกันเลยดีกว่า ฟึบ เฮ้ย เลขโค้ดอะไรเนี่ย 3หลักอีกแล้ว 864 864นะครับ ไม่เรียงสักที <laughs> รอบนี้เลขสวยไม่หลุดเลยนะครับผมลืมให้ดูข้างหน้า สวยเหมือนกันนะครับ ลงยาลายเสือ ขาวดำนะครับ สวยไม่ใช่เล่น เสียดายถ้าลงยาขอบข้างบนกับขอบข้างๆนี่จะ เด็ดมากเลยนะครับ ไป กล้องพอเอาพระออกไปห่างๆแล้วมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ องค์เมื่อกี้น่าจะเนื้อทองแดงนะครับ ลืมบอกเลย น่าจะทองแดงครับ เฮ้ย แต่ว่า สีมันต่างกันอยู่นะ เนี่ย มาต่อนะครับ เมื่อกี้วิดีโอมันถูกขัดจังหวะ นี่ที่ผมจะให้ดูเมื่อกี้ คือสีมันต่างกันอยู่นะครับ อันนี้ทองทิพย์ ทองทิพย์จะเป็นสีนี้นะ ทองทิพย์ อันนี้ทองแดงสีนี้ เนี่ยผมไม่รู้ว่าใช่เนื้อนวะหน้ากากเงินหรือเปล่า เพราะว่า เนื้อมันคนละสีกับทองแดงนะ เนี่ยผมให้ดูข้างหลัง นี่นะ เนื้อทองแดงมันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ไม่รู้ใช่ทองแดงหรือนวะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้านล่างด้วยนะครับ ใครรู้ฝากคอมเมนต์บอกผมด้านล่างที ผมก็สงสัยเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้เซฟใบรายการมาดูนะครับ ใครรู้ช่วยบอกผมในเม้นต์หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ไปลุยกล่องสุดท้ายอันเดียว กล่องสุดท้ายได้เลย ฟื้หันหลังดีกว่า โอ้โห มีเนื้อแลบๆมาแล้วเมื่อกี้ เลขโค้ด3หลักอีกแล้ว ไม่โผล่หลักเดียวมามั่งเลย855นะครับ เลขโค้ด855ดูด้านหน้าเลยเดี๋ยว โอ้โห เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม3องค์เลยนะ มาแบบนี้3องค์ติดเลยนะ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่านวะหรือทองแดงนะครับ แต่มาหาผม3องค์เลย มีงานหน้ากากด้วยนะครับ แต่สวยนะ สวยนะ ส่วนตัวผมว่าสวยเนื้อเนี้ย แบบเนี้ย ใครรู้ว่าเนื้ออะไรฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ รบกวนหน่อยนะครับ แต่สวยมาก ได้ลงยาเต็มๆมาองค์นึง ถ้าเป็นลงยาแดงนี่เด็ดเลยนะองค์เนี้ย ถ้าลงยาแดงสุดมากเลย นี่นะครับ 5 องค์ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมขอเรียงแป๊บนึง นี่ที่ผมได้มา 5 ลุ้น สวยไม่ใช่ย่อยนะครับเนี่ยรุ่นนี้ สวยเลยแหละ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปแกะลุ้นคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อยากให้ผมทำรุ่นไหนหลวงพ่ออะไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ วันนี้ผมเจตนครราชต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ